การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ไม่ว่าเราจะไปเซเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ เราก็สามารถที่จะนำถุงผ้าไปใช้แทนถุงพลาสติกได้ค่ะ การใช้แก้วส่วนตัวเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้โลกของเราน่าอยู่ได้ โดยเราจะลดปริมาณขยะน้อยลงนั่นเองค่ะ กิจกรรมการแยกขวดพลาสติก จะช่วยประหยัดงบในการกำจัดขยะ การแยกขยะนะคะ จะทำให้เรากำจัดขยะได้ถูกวิธีมากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย การลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า ซึ่งจะช่วยให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง การเดินแทนการใช้รถจะไม่มีการปล่อยเชื้อเพลิงออกมา ส่งผลให้ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมานั่นเอง